วันนี้เรามีโอกาสได้คุยกับน้องอัดนะครับ ภูวิชญ์ อนุพันธ์สืบสายหนึ่งในนักกอล์ฟไทยที่ปัจจุบันนี้ไปอยู่ต่างแดนครับ ไปไปสร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างประสบการณ์ให้กับตัวเอง น้องอัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ้โห น้องอัดกับพี่เจนี่น่าจะไม่เจอกันนานมาก เจอครั้งสุดท้ายน้องอัดตัวติดเดียว
ครับผมน่าจะเกือบสิบปีได้แล้วครับพี่
พี่เข้าไปดูประวัติของน้องอัดในการเล่นที่มหาวิทยาลัย รู้สึกว่า step ดีมาก
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวพี่ลองพูดเท่าที่พี่เห็นก่อนแล้วเดี๋ยวน้องอัดลองเติมนะครับ เท่าที่พี่เข้าใจก็คือว่าปีแรกที่ไปเรียนที่นั่นในฐานะ freshman เนี่ย อันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าได้เล่นเป็นทีมตัวจริงเนี่ยก็ถือว่ามันคือไฮไลท์แล้วล่ะ มันเก่งแล้วล่ะ เพราะรุ่นพี่เขาเขาอยู่มาก่อนเรา แล้วปีแรกเราก็มีโอกาสได้เล่นเป็นตัวจริงบ้างถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเล่นเล่นตัวจริงตอนปีแรกก็เกือบทุกแมตช์ครับผมว่าพลาดไปสองสองแมตช์นะครับถ้าจำไม่ผิด
อืม อืมเพราะนี่เล็กพริกขี้หนูนะครับ เข้าไปปุ๊บก็แผลงฤทธิ์เลย แล้วเพื่อนๆพี่ๆอะไรก็ตกใจไหมหรือว่าเฉยๆ เพราะว่าเราเองก็ไปอยู่อเมริกาก่อนหน้านั้น มีคนอาจจะบ้างรู้จักในตอนเล่น junior ก่อนหน้านั้นบ้างแล้ว
เอ่อก็แรกเขาก็เขาก็ดูอยู่ว่าจะไปได้ขนาดไหนครับเพราะว่าเข้ามาแมตช์แรกก็ได้เข้าไปเล่นในใน line-up เลยก็ได้เล่นสามแมตช์แรกเลยก็เขาก็เขาก็ดูดูอยู่ไปแล้วผมก็ you know แบบว่าก็เล่นกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ดีครับผม
อืมอืมแล้วแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บอ่าผลงานในในปีต่อมาปีสอง
ครับ
ก็ดีขึ้นปีสามดีขึ้นปีสี่ดีขึ้น
ก็ ดีขึ้นดีขึ้นทุกปีครับผมว่า
เออนะกราฟมันเป็นกราฟที่แบบกราฟขึ้นอ่ะคือถ้ากราฟผลงานอ่ะเป็นกราฟดีถ้ากราฟน้ำหนักไม่ดีหรอกกราฟขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นทุกปีเลย
ครับผม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับมานิดนึงก็คือว่าของน้องอัดนี่เริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณเจ็ดขวบครับผม
โอเคแล้วแล้วอยู่เมืองไทยก็คือแข่ง junior ใน circuit บ้านเรานี่แหละได้แชมป์ได้อะไรเยอะแยะไปหมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมในที่สุดตัดสินใจหรือว่าที่บ้านตัดสินใจไปอเมริกาตอนไหนยังไงครับ
เอ่อตอนมาแข่ง Junior World เอ่อตอนนั้นที่มาจากเมืองไทยก็มาเล่น Junior World ตั้งแต่อายุประมาณแปดขวบนะครับมาทุกซัมเมอร์ครับแต่
อืม
แล้วพอสิบสี่ปีผมก็เลยผมอยากมาเรียนที่นี่นะเพราะว่าชอบอากาศชอบแคลิฟอร์เนียชอบชอบทุกอย่างที่นี่แล้วก็คือเป้าหมายของเราก็คืออยากมาเรียนมหาลัยอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะ
อือฮึ
turn pro ที่นี่แต่ว่าพอผมอยู่เมืองไทยผมไปเรียนเอ่อโรงเรียนของรัฐบาลนะครับก็เรียนเรียนแต่ภาษาไทยเนาะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยผมก็อยากจะคืออยากจะเข้ามหาลัยที่นี่ก็ต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ได้ได้เข้ามาเรียนให้ได้ครับก็
อืม
ถือว่าหาโอกาสที่นี่แล้วก็เพื่อจะพัฒนาตัวเองให้ได้เข้ามหาลัยครับ
อ่ะไปตอนอายุสิบสี่เหรอครับ
ครับผมสิบเกือบสิบห้าครับผม
สิบสี่สิบห้านี่มันก็ junior high school เข้า high school พอดีประมาณนั้น
เข้าเอ่อเกรดสิบครับผม สิบห้า
เข้าเกรดสิบ
ครับผม
แล้วทีนี้เมื่อกี้บอกว่าเอ่อเรียนที่เมืองไทยภาษาอังกฤษอาจจะไม่ได้ดีมากมายนักตอนนั้น อ่าตอนตัดสินใจไปโอเค high school มันไม่ได้ซีเรียสว่าคุณต้องพูดได้แล้วเพราะเขาก็จะมีพวก English as a second language program อะไรให้เราเรียนด้วย
ใช่ครับผม
ถูกไหมครับเราไปอยู่นู่นเราก็เข้า
ครับผม
อี เอส แอล ก่อนเลยถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคแล้วแล้วพอเข้าไปตอนแรกเลยไปถึงเนี่ยนี่นี่ไปอายุแค่ใกล้พี่เจเนี่ยเออแก่พี่เจนี่เดียวตอนพี่เจไปพี่เจอายุสิบ สอง เอ๊ะประสบการณ์ส่วนตัวคือตอนไปเนี่ยประมาณปีสองปีแรกเนี่ยเปิ่นตลอดเลยทำอะไร โง่ๆเพราะว่าไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ
ใช่ครับ
เออก็จะเป็นตัวตลกให้เขาเป็นประจำเพราะว่าเราเราฟังศัพท์เขาสำนวนวลีอะไรแล้วไม่
ใช่ครับ <chuckles>
get บ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
ปีแรกสองปีแรกปรับตัวยากไหมครับ
โอ้ยากครับผมไม่ไม่รู้เรื่องเลยพี่ปีแรกนี่ยิ่งปีแรก คือ ผมตอนแรกก็คิดมาว่าจะ มาเรียนแล้วก็มาเล่นกอล์ฟนะสรุปไป เรียนหนักอย่างเดียวไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ ทำการบ้านทำอะไรไป <chuckles> สรุปแล้วก็ไม่ค่อยได้ซ้อม นะครับก็
อืม
ปรับพื้นฐานการเรียนอะไรไป ประมาณเกือบสองปีได้พี่
อืมแล้วไปนี่คือเราไปยังไงไปคนเดียวหรือว่ามีครอบครัวย้ายไปด้วยหรือว่ายังไงครับ
ผม ไปคนเดียวครับผม แล้วก็มาอยู่กับ
แล้วไปอยู่กับใครอ่ะ
มาอยู่กับ host family ครับ
อ๋อโอ้นี่แล้วนี่เป็นไอเดียเราด้วยใช่ไหมแล้วพ่อแม่ก็ยอม
ครับผม ก็ตอนที่ตัดสินใจนั้นก็กำลังแข่งอยู่ในอเมริกาเนาะก็มากับพ่อแต่แม่ไม่ได้มาก็โทรกลับไปหาแม่บอก แม่อยากย้ายมาอยู่นี่นะแม่ก็งงอะ <laughs>
ไอ้พ่อลูกคู่นี้มันไปเที่ยวทำไมไปเที่ยวปุ๊บย้ายสำมะโนครัวเนี่ยยังไง
<laughs> ครับ
แต่
<chuckles>
สิ่งหนึ่งที่แน่ๆก็คือว่าอ่า อากาศมันมันน่าติดใจแน่ๆเพราะว่าตอนพี่เจอยู่พี่เจอยู่ลาสเวกัสก็จริงแต่ว่าไอ้ Southern California น่ะไปบ่อยซานดิเอโกนี่แบบ love เลยอ่ะซานดิเอโกชอบมากกว่าซานฟรานอีกพี่ว่าอากาศดีกว่า
ใช่ครับ ครับผม
เออก็เราไปแข่งที่นั่นเพราะว่า Junior World ก็แข่งที่ Torrey Pines อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็ ก็รุ่นแล้วแต่รุ่นอายุนะครับแต่ว่าก็อยู่ในซานดิเอโกครับ
อืมอืมอืมเอ้ยแล้ว Torrey Pines ล่าสุด ยู เอส Open ได้ไปดูไหมครับ
เออไม่ได้ไปดูครับติดแข่งรายการอื่นครับ
อ๋อเราติดแข่งของเราเองโอเคโอเค
ครับผมแต่ว่าผมก็ได้ก็ได้คัดเอ่อ
อ่ะทีนี้
ยู เอส Open ตกไปสองสองแต้มเนาะเกือบได้เข้า
นิดเดียวนะ
ครับผม
ไปคัดที่ไหนอ่ะ
เอ่อ ยู แอล เอ ครับผม
อืมโอเคอ่ะทีนี้สิบสี่สิบห้าไปอ่าปีสองปีแรกโอ้โหเรียนหนักเลยต้องปรับภาษาต้องอะไรไม่งั้นอยู่กับเขาไม่ได้อ่ามีท้อมีแบบไม่เอาแล้วเฮ้ยตัดสินใจผิดไม่อร่อยเลยอาหารพูดก็ไม่รู้เรื่องไม่กลับไปเมืองไทยดีกว่ามีอย่างนี้บ้างไหมหรือว่าไม่เอาสู้ต่อไปยังไงฉันก็อยากมา
มันมันก็มีมันก็มีบาง moment ก็เป็นก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับแต่ว่าก็ก็ต้องรู้ว่าเราก็ก่อนมาก็ก็รู้แล้วมันจะเป็นยังไงก็ <laughs> ทำใจไว้แล้ว <laughs> ก็
โอเคโอเคเฮ้ย
ก็คือแบบ
เพราะว่าคนเผื่อคนดูเขาอายุเท่าเราไง
บางทีมันก็มีท้อบางทีมัน ใช่ครับผมคือทุกคนก็มีพ่อแม่อยู่ด้วยไปเหมือนไปแข่งอะไรเงี้ยผมก็ทำอะไรเองหมดบางคนก็เขาก็มีพ่อแม่มาส่งอะไรเงี้ยผมบางทีก็ก็คิดถึงบ้านนะแต่ว่า
อืมอืม
ก็ไปเรียนไปอะไรอย่างนี้ก็บางทีก็มีท้ออะไรไปแต่ว่าก็รู้ว่าตัวเองมาเพื่ออะไรนะครับครับผม
แล้วทีนี้พอจะเข้ามหาวิทยาลัยอ่าหลังจากที่เราเรียน high school อยู่ที่นั่นเราเริ่มมีผลงานระดับ high school ผลงานการเรียนเอาเอา academic ก่อน high school จบมาผลงานการเรียนโอเคไหมดีไหมหรือว่าใช้ผลงานของกีฬาเป็นตัวได้ scholarship
ก็ก็ตอนแรกก็ส่วนส่วนใหญ่เลยก็กีฬาครับเพราะว่ามหาลัยที่เขาดูก็คือเรื่องกอล์ฟเพราะว่าให้ทุนเขาคือให้ทุนในการในการเล่นเนาะแล้วก็เรียนก็คือแบบเขาก็จะดูว่าเราผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะเข้าเกรดที่เรามีอยู่จะเข้าโรงเรียนได้หรือเปล่าก็แค่นั้นผมก็เรียนให้ผ่านไปเนาะก็ <laughs> ไม่ได้ถือว่าดีแต่ก็ไม่ดีมากครับก็ได้สามขึ้นก็โอเคแล้วครับ
โอเคเกินสามถือใช้ได้อยู่
ครับผม ครับผม
แล้วทำไมถึงเลือก San Diego State ครับ
ก็ผมมาอยู่ตอนนี้ตอน high school มาอยู่ Anaheim California ครับก็ชอบแคลิฟอร์เนียอยู่แล้วแล้วก็ผมก็ดูว่าโค้ชเขาเป็นยังไงเพื่อนร่วมทีมจะเป็นยังไงเอ่อสนามที่เราจะได้ซ้อมแล้วก็อากาศอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูเทียบกับหลายๆโรงเรียนที่เราไปไป visit มาว่ามันเป็นยังไงแล้วผมก็พูดง่ายๆก็ว่าชอบที่นี่ที่สุดเนาะแล้วก็ผมก็เลยเลือกที่นี่ครับ
อืม คือเรานะเริ่มด้วยทุนที่ชอบแถวซานดิเอโกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถึงได้ตัดสินใจไปอเมริกาและอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วก็มีแต่อยากจะไปไหนในเมื่อโรงเรียนซานดิเอโกสเตทก็เป็นโรงเรียนที่ดีโปรแกรมกอล์ฟก็ดีก็ย้ายทำไมอยู่ตรงนั้นเลยแล้วกัน
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
โอเคณประมาณกี่ปีหรือตอนอายุประมาณไหนถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคละ I'm one of the guys I อยู่ที่นี่เพราะเด็กๆก็น่าจะปรับตัวเร็วถึงระดับมั้งสิบเจ็ด สิบแปดก่อนจบ high school ก็ได้แล้วมั้ง
ใช่ครับผมได้แล้วตอนนั้น
ใช่ไหม
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นเข้า college นี่มันคือปกติละไม่มีคำว่าเหงาคิดถึงบ้านละก็คือถึงเวลาก็โทรหาพ่อแม่ปกติเท่านั้นเองแต่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าโอ๊ยไกลจัง
ก็ ไม่โชว์ไม่โชว์แล้วเดี๋ยวนี้
เขาต้องตามแกหายไปไหนมา
ใช่ <laughs>
<laughs> โอเค เมื่อกี้เราพูดปีหนึ่งไปละ ก็คือปีหนึ่งน้องอัด
ครับผม
ได้เป็นตัวจริงพอสมควรเลยอ่าหลายหลายคนก็คงแปลกใจเพราะว่าหนึ่ง เด็กเข้าใหม่ปีหนึ่งก็บางทีก็ยังเป็นตัวสำรองหรือทีมเล็กอยู่นี่เข้าไปปุ๊บได้เล่นรุ่นใหญ่
ครับผม
นะแล้วก็เราก็อาจจะตัวเล็กด้วยเขาก็ยิ่งส่วนมากคนตัวเล็กคนก็จะยิ่งแบบเฮ้ยนี่พอตอนเราเด็ก นี่ผลงานเราเริ่มไม่ธรรมดา สองสามสี่จนล่าสุดแน่นอน มี มีคว้าแชมป์ มีได้ที่หนึ่งมีมีผลงานใน เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ มีเล่น ภูมิใจกับไอ้ ถ้วยรางวัลมากที่สุดในประสบการณ์การเล่นกอล์ฟตอนนี้คืออะไรครับ
ก็เอ่อ สองแมตช์สุดท้ายเนาะที่ได้ที่ได้แชมป์ติดกันเลยครับ ก็ ชนะ Conference ของ Mountain West Conference แล้วก็ ชนะ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เอ่อ Regional มาครับผม สองแชมป์ติด
อืมอืมอืม
ของปีนี้ครับ
ซึ่งสองอันนี้ที่เราเล่นเนี่ย ในมันเล่นทั้งทีมและทั้งบุคคลในเวลาเดียวกันถูกไหม
ใช่ครับ
เออแล้วแล้วมันเยอะไหมมัน พี่มั่นใจว่ามันน่าจะเป็นไฮไลท์ที่จดจำไปอีกนานเวลาได้เล่นทั้งทีมและบุคคลดีไม่ดีเล่นทีมสนุกกว่าบุคคลด้วยซ้ำสำหรับบางคน
ใช่ครับผม มัน เอ่อมันน่าตื่นเต้นกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเราเล่นของเราเองเราก็รู้ว่าเรา เอ่อเราเป็นยังไงเราอยู่ที่หนึ่งที่สองที่ตามกี่แต้มอะไรแต่ว่า เอ่อเล่นทีมบางที หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งภายในห้านาที สี่คนเบอร์ดี้พร้อมกันนี้ก็พลิกสี่แต้มอีกคน อีกทีมหนึ่งโบกี้คนหนึ่งก็ห้าแต้มอะไรมันมันขึ้นขึ้นลงลงมัน มันน่าน่าลุ้นดีครับผม
ขยายความคำว่า Mountain West ให้คนฟังนิดนึงครับ เพราะคนไทยอาจจะไม่คุ้นคำว่า อะไรคือ Mountain West ไม่เก็ตภาพด้วย
ก็มันเป็น conference ที่โรงเรียนที่โรงเรียนอยู่นะครับก็มันจะมีประมาณเอ่อสิบสองทีมเนาะที่แข่งกันใน conference ก็เหมือนกับ conference อื่นมันจะมี แพ็ค ทเวล เอ่อ Big Ten Big ทเวล เอ ซี ซี อะไรพวกนี้ครับของผมอยู่ โรงเรียน San Diego State อยู่ใน Mountain West Conference ครับ
โอเคก็คือในกลุ่มโรงเรียน สิบสอง โรงเรียนโดยประมาณเนี่ย
ครับผม
เรา เป็น ทีมที่หนึ่งแล้วเราก็ได้บุคคลระดับหนึ่งด้วย
ใช่ครับผมได้ได้แชมป์คน
โอเคยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับทีนี้ตอนนี้ปกติเขาเรียนกันสี่ปี
ครับผมขอบคุณครับ
ก็จบมหาวิทยาลัยแล้วก็ถามกันว่าก้าวต่อไปคืออะไรของน้องอัดเมื่อกี้ก็บอกว่าเรียนสามจุดกว่าทำไมสี่ปีไม่จบน้องทำไมทำท่าเหมือนจะมีปีที่ห้าล่ะ
ครับผม ก็ปีที่แล้วก็โควิดนะครับก็ season cancel ก็เลยมันตัดไปครึ่งปีนะก็เล่นได้ปีสามตอนปีสามก็ได้เล่นแค่ครึ่งปี แล้วคราวนี้ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ ก็ให้ um, eligibility คืนมากับนักกอล์ฟทุกคนก็ปีหนึ่ง ผมก็เลยเล่นปีสี่เสร็จปุ๊บก็จะใช้สิทธินั้นเพื่อจะอยู่ที่นี่แล้วก็เล่นปีห้าต่อครับผม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ไม่ get เพราะน้องอาจจะไม่ไม่เข้าใจว่าผมก็แซวเล่นนะครับ คืออันที่จริงแล้วน้องอัดก็คือเรียนตามเกณฑ์ ถ้าจะจบในวุฒิปริญญาตรีจาก San Diego State ตอนนี้ก็คือจบได้ ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เรียนครบจบแล้วเกรดถึงทุกอย่าง
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยได้สิทธิ์ เราได้สิทธิ์ในการเล่นให้กับมหาวิทยาลัยต่ออีกหนึ่งปี เนื่องจากไอ้ที่มันต้องหยุดโควิดไป เราก็เลยเลือกที่จะอยู่ต่อ
ใช่ครับผม
โอเค ก็คือเรียนจาก freshman sophomore junior senior ปีนี้ก็เป็น super senior แล้วเดี๋ยวเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม แก่สุดแก่สุดในทีมครับ
<laughs> แก่สุดในทีม มีคนอื่นที่เป็น senior แล้วอยู่ต่ออีกปีหนึ่งเป็นเพื่อนเราไหมอ่ะ
มีทั้งหมดสามคนครับที่อยู่ที่อยู่ จะเป็น super senior
โอ้ จับมือกันอยู่
<laughs> ครับผม
ไม่ยอมไปไหน
ครับ
มันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ พี่มองว่าคือข้อดีแน่นอนสำหรับเราก็คือ เอ้ย เราได้ไอ้ collegiate experience ให้เต็ม เพราะตอนนี้การเรียนเราเต็ม สี่ปี แต่ในฐานะนักกีฬาเราได้เล่นแค่ประมาณ
ครับผม
สาม ปีเองถูกไหมมันมันยกเลิกไปครึ่งปีกับครึ่งปี
ใช่ครับ
เราเก็บเกี่ยวเพิ่มเติมที่อยู่ต่อเพราะอะไรครับ มันมันมีประโยชน์ยังไงครับ ตอนนี้เราเราแชมป์นู้นแชมป์นี้เราฟอร์มกำลังดีทำไมไม่ turn pro ซะเลยล่ะทำไมไม่จบแล้ว turn pro ซะเลย
ก็ก็ผมก็คิดว่าจะอยู่ต่อเพื่อที่จะอยู่นี่ฝึกซ้อมให้ ผมว่าผมยังพัฒนาตัวเองได้อีก แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะ turn pro ตอนนี้ครับ แล้วก็ตอนแล้วก็ผมได้ exemption เข้าไปใน stage สองของ Korn Ferry Q School ในปลายปลายปี
อืม
ผมก็เลยคิดว่าถ้าจะถ้าจะ turn pro แล้วไม่ไม่อยู่ในโรงเรียนก็คือผมก็ต้องกลับไทยแล้วก็ไปซ้อมที่ไทยนะเพราะว่าวีซ่ามันก็อยู่ที่อเมริกาไม่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าอาจจะอยู่นี่ต่ออีกปีนึง
อืม
แล้วผมก็เลยอยู่นี่ก็คือได้ซ้อมทั้งซัมเมอร์แล้วก็ในช่วง fall season ด้วย แล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อไป
อืม
ส่วนมากที่อยู่นี่ก็คือแบบคือมุ่งไป Q School ครับ
อืม
เพื่อที่อยู่นี่
ก็คือ การเป็นอยู่ของน้องอัดทุกวันนี้ที่อยู่ที่ San Diego State เนี่ยพูดตรงๆมันคือมันคือกินฟรีเรียนฟรีอยู่ฟรีซ้อมฟรีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับผม ครับผม
เออเพราะว่ามหาวิทยาลัยเองจ่ายให้หรือว่าให้สิทธิ์ในฐานะนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัยอ่ามีมีทั้ง housing มีทั้งการเรียนแล้วก็มีสนามซ้อมด้วย หมดสนามซ้อมเองเรามีมีสิทธิ์ได้ซ้อมที่ไหนบ้างครับในฐานะนักกีฬาทีมมหาวิทยาลัย
ใช่ครับผม เอ่อก็เกือบทุกสนามในซานดิเอโกเลยครับ
อ๋อเหรอไม่ใช่แบบแค่สนามเดียวที่เอ้โรงเรียนเราเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟเองไหม
ก็ ไม่มีครับแต่ว่าเขาเอ่อให้ membership ส่วนมากก็ซ้อมที่ San Diego Country Club ครับแล้วก็
อืม
เอิ่มถ้าอยากไปสนามอื่นก็โทรหาสนามให้โค้ชโทรหาสนามแล้วก็เราโทรหาก็ได้ว่าวันนี้ผมอยากไปซ้อมที่นี่นะเอ่อมี tee time ให้หรือเปล่า
อืมอืม
มาซ้อมได้ได้ไหมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม อืมอืมอืม
ส่วนมากก็ไปได้เกือบทุกสนามครับ
โอเคโอเคก็คือสิทธิ์ในนักกีฬาท้องถิ่นตรงนั้นเขาก็พอจะรู้จักเราอยู่แล้วอย่างน้อยโค้ชก็โทรไปกิ้งปุ๊บ
ครับผม
เรามีที่ซ้อมที่ได้คุณภาพดีๆหลายๆสนามใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคเพราะกลับมาเราก็ต้องทำเหมือนกันก็ต้องกลับมาหาสปอนเซอร์เมืองไทยหาสนามซ้อมเมืองไทยแล้วก็บินกลับไป turn pro qualify ใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค แล้วอย่างนี้ก็คือตั้งเป้าว่า อ่า Korn Ferry Qualify School เนี่ยเอาแน่นอนแล้วก็พยายามให้ได้ถูกไหมครับ
ครับผม
ไอ้อย่างนี้คำว่าปีที่ห้าของ you you เล่น you จะจบอีกทีเมื่อไหร่อ่ะหรือว่ามันขึ้นอยู่กับ you qualify Korn Ferry ติดไหม
ก็ขึ้นก็
มันยังไงสมมติ you qualify ปุ๊บติดแล้วยังไงต่อ
ถ้า qualify ติดผมก็ turn pro เลยหลังจากนั้นเพราะว่า คือ ง่ายๆก็คือผมเรียนเรียนจบแล้วก็คืออยู่นี่เพื่อเพื่อที่จะมุ่งเอาเอาอันนี้
โอเคเข้าใจละ
ครับผม
โอเคคือพูดง่ายๆคือตอนนี้เราน็อกลอยแล้วล่ะ จะจบเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมบอกเพราะว่าจบก็คือจบเลยว่าหน่วยกิตเราได้เกรดได้ทุกอย่างเราได้หมดแล้ว
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
โอเคแต่ระหว่างนี้เราก็คือสร้างชื่อเสียง ให้โรงเรียนต่อไปแลกกับสิทธิ์ในการกินอยู่ซ้อมของเราต่อเพื่อพัฒนาตัวเอง
ใช่ครับผม
อ่าเป็น win-win โอเคโอเคก็คือเป้าก็คือโปรชัดเจนและ Korn Ferry ก็คือเป้าหมายถัดไป
ครับผม
โอเคซานดิเอโกเองมีโอกาสได้เจอ บรรดา touring pro อะไรบ้างไหมเพราะแถวนั้นก็วนเวียนกันอยู่หลายคนเคยเจอซูเปอร์สตาร์อะไรที่เราแบบประทับใจมีเรื่องเล่าอะไรสักอันนึงได้หน่อยหน่อยไหม
เจอครับผม เออก็เจอเจอฟิลตอนมาสนามกอล์ฟตอนที่เขาหลังจากชนะ พี จี เอ นะก็นั่งเขาก็นั่งในรถกอล์ฟแล้วก็มี เชือกรัดถ้วยเขานั่นแหละก็นั่งกับถ้วย
อ่าอ่าเห็นอยู่ในอินสตาแกรมอ่ามันมันกวนๆนิดนึง
<laughs> ครับผม ครับผม เอ่อแล้วก็มีได้เล่นกับแซนเดอร์ด้วยแล้วเพราะว่าเขาก็จบจากที่โรงเรียนผม ก็
อืม
ซ้อมบางทีก็บางทีก็เจอกันบ้างครับผม แล้วก็ได้เล่นได้เล่นด้วยกันได้เล่นด้วยกันด้วย
อืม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  อันนี้มันเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะที่บางทีไม่ได้พูดถึงว่า รุ่นพี่ รุ่นอารุ่นลุงอะไรก็แล้วแต่ที่จบมหาวิทยาลัยเดียวกันบางครั้งเขาเดินทางกลับมาเพื่อมาเยี่ยมโค้ชเยี่ยมทีมเก่าแล้วก็ให้เวลากับ กับนักกีฬาปัจจุบันใช่ไหมเมื่อกี้ที่พูดแซนเดอร์ก็คือแซนเดอร์ชอฟเล่
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อืมก็เลยมีโอกาสได้พูดคุย เราได้ได้ประสบการณ์ดีๆได้ข้อมูลอะไรในการพูดคุยกับเขาบ้างที่เป็นประโยชน์กับเรา
ใช่ครับ เอ่อก็ ก็ได้หลายอย่างทั้งเรื่อง เอ่อ เรื่องกอล์ฟด้วยแล้วก็เรื่องทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามครับเพราะว่า เขาก็ อยู่ตอนอยู่มหาลัยเขาก็ไม่ใช่แบบ ทุกคนคือไม่คิดว่าเขาจะเป็น top ห้าของโลกนะตอนนี้ก็คือ
อืมอืมอืม
เขาก็ต้องเริ่มเขาก็เริ่มจาก Q School เหมือนกันแล้วก็เริ่มใน Korn Ferry ก็ก็ไต่ขึ้นไปเหมือนกันผมก็ได้ความรู้จากนั้นว่าเขาต้องผ่าน อะไรมาบ้างแล้วแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจะต้องเจอ ต้องเจออะไรอะไรบ้างครับ
คือถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์สมมุติว่าคิดเข้าข้างตัวเองพี่พี่เป็นคนคิดเข้าข้างเราแล้วกันนะ
ครับ
พี่ไม่รู้เราได้คิดหรือเปล่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือไออีตาแซนเดอร์ชาฟเล่ตอนอยู่มหาลัยมันก็ไม่ใช่ดาวเด่นของมหาลัย
ใช่ครับ
ขนาดนั้น มันยังอยู่ใน
ครับ
พี จี เอ ทัวร์ได้ขนาดนี้เลยแล้วฉันซึ่งเป็นมือหนึ่งมหาลัยไปถนนเส้นเดียวกับมันเนี่ยฉันก็น่าจะพอไหวอยู่นะ
ประมาณนั้นครับ
อ่าโอเค <laughs> โอเคครับผมดีครับมันก็เป็นการเพิ่มกำลังใจให้กับเรานะเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับผม
deadline ของเราก็คือว่าปลายปีนี้ qualify stage สองของ Korn Ferry qualify ได้เมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นว่า
ครับผม
อ๋อถ้าถ้านับปัจจุบันก็คือจะกลายเป็นนักกอล์ฟไทยคนที่สองเพราะคนที่หนึ่งที่อยู่ใน Korn Ferry แล้วมีพี่เข้มข้นอยู่คนหนึ่ง
ที่เข้มข้นอยู่ครับผม
เออรู้จักกันไหมสนิทกันไหมกับพี่เข้มข้น
เอ่อรู้จักรู้จักกันครับแต่ว่าไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่เพราะว่าตอนผมเข้ามาผมก็ปีหนึ่งแล้วพี่เขาก็อยู่ ปีสี่แล้วเขาจะจะจบแล้ว
อืม
ครับผม
ไม่ไม่ทันดวลกันในระดับมหาลัยใช่ไหม
เคยเล่นด้วยกันเล่นเล่นด้วยกันบางแมตช์ครับผมบางทัวร์นาเมนต์
หรือทันกันแวบหนึ่ง อ๋อ
ครับผม
โอเคโอเค โอเคครับผมก็ดีดีใจนะครับที่ที่น้องอาจไป กล้าพอที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวเองเพราะว่าไอตอนที่กัดฟันว่าผมอยากไปอเมริกาครับเนี่ย เราเป็นคนคิดเองใช่ไหม
ครับผม
เออแล้วก็แน่นอนมันต้องมีวันเวลาของการปรับตัวที่แบบจะไหวไหมเนี่ยตัดสินใจถูกไหมเนี่ยจนถึงวันนี้และตอนนี้ prospect มันคนละเรื่องละตอนนี้ก้าวต่อไปมันดูแล้วเฮ้ยมันมันน่าจะ น่าจะโอเคน่าจะไหว
ใช่ครับผม ก็คือมาอยู่
นะ
มาอยู่ตรงนี้นานแล้วมา ตั้งแต่ย้ายมาก็เจ็ดปีแล้วครับก็ ยังก็คือจะมาเพื่อจะจะให้เอาทางนี้นะครับก็ สู้ต่อไป
โอเคโอเคแล้วแล้วทุกวันนี้ในเรื่องของเอ่ออุปกรณ์กอล์ฟเอยอะไรเอยพวกนี้ของเรามัน fitting ได้เป๊ะๆแล้วหรือว่ายังต้องปรับอีกสักนิดนึงครับกว่าจะเข้าสู่ระดับต่อไป
ก็ผมก็อยู่กับ Titleist นะครับตอนนี้เขาก็ take care เรื่องของ ไม้กอล์ฟ ลูกกอล์ฟอะไรทุกอย่างครับผม
อืมอืมอืมวันนี้เจตั้งใจก็คือ catch up กับกับน้องอัดนะในเรื่องราวของตัวเราเอง
ครับผม
พี่เจคิดว่าคราวหน้าเนี่ยอาจจะขอคุยกับน้องอัดเพิ่มเติม แล้วก็ความที่ you ยังอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย อยากให้เราอาจจะคุย topic ของ college golf หรือ เอ็น ซี ดับเบิล เอ related อะไรพวกนี้เพื่อให้เคลียร์ขึ้น เพราะว่ามีน้องๆ มีผู้ปกครองบ้านเราซึ่งแน่นอนก็คงอยากจะตามเส้นทางที่อัดไปบุกลุยมา
ได้ครับ
เราอาจจะเปิดหูเปิดตาโชว์ไฮไลท์บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเพิ่มเติม
ได้ครับผม
นะเดี๋ยววันหลังเราคุยกันอีกทีหนึ่งเรื่องเรื่องกลางๆ เรื่องของมหาลัยเรื่องอะไรอาจจะมี tips trick อะไรทั้งหลาย ที่เราจะแนะนำรุ่นน้องรุ่นคุณอาที่กำลังลูกสาวลูกชายอยู่อะไรประมาณนี้ วันนี้แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ได้ครับผม
กับแชมป์โดยเฉพาะยิ่งสองแชมป์ล่าสุดที่ได้นะครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
แล้วอวยพรอวยพรล่วงหน้านะ Korn Ferry Stage สองนะ เดี๋ยวเรารอดูพอพอคุณเข้า
ครับผม
Korn Ferry ปุ๊บคราวนี้เราได้เห็นคุณละ College เราไม่ค่อยได้เห็นมันต้องมาดั้งดู
ครับผม
YouTube เอา แต่ถ้าเข้า Korn Ferry ปุ๊บคราวนี้มีถ่ายทอดละ
<laughs> ครับผม
โชคดีครับน้องอาจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ